วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่1 มกราคม พุทธศักราช 2559 แรม7 ค่ำเดือน 1 ปีวอก วันนี้ก็เป็น ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่นะ ให้เริ่มศักราชที่ดีให้กับชีวิตเป็นมงคล ก็คือเราได้ทำตัวเราเป็นมงคลก่อน เอตัมมังคลมุตตัมมัง เราทำสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดก็คือ การได้มาให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนาอย่างเมื่อคืนเนี่ยใครที่มา สวดมนต์ข้ามปีก็ถือว่าได้ทำความเพียร มากเลยนะ ถ้าปกติเราทำไม่ได้นะ โดยนั่งสวดเองที่บ้าน108จบเนี่ยนะอาตมาว่า คงไม่ถึงนะ แค่จบที่3ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้ว นะ นี่อาศัยว่าเรามา มีเจตนาที่สร้างกรรมดีแล้วก็พอหลังเที่ยงคืนเราก็ได้ชยันโต รับพร ได้สติได้ปัญญา ที่จะนำชีวิตเราว่าเราจะเดินยังไงต่อ ตราบใดที่เรายังไม่ตายนะชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อ ผู้ที่ล่วงลับไป นั่นก็คือได้ใช้หมดเวลาของมนุษย์แล้ว ก็ไปสู่อีกปรโลกหนึ่งมีทั้งสุคติภูมิและก็ทุกขติภูมิ ตรงนี้สำคัญนะ มนุษย์เนี่ยเราใช้เงินทองกินอาหาร เป็นโลกสมมุติอยู่อย่างนี้ แต่พอจากไปเนี่ย เขาใช้คำว่าบุญกุศลกับบารมี ธรรมที่บุคคลนั้นได้สั่งสมมา โยมลองดูนะว่า มนุษย์กราบเทพเซียน เทพเซียนบูชา พระพุทธเจ้า และพวกเรา ถือว่าเป็นผู้มีปัญญา ได้บูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ถือว่าสูงสุดแล้ว ชีวิตอาตมาก็อาตมาพูดเต็มคำว่า เราได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในการเกิดมาในชาตินี้โดยเฉพาะ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็ได้รับใช้ พระศาสนา คือการได้สืบอายุ ให้สืบทอดต่อไปอีก ถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อต่อไปจะได้มีที่พึ่ง โดยไม่ต้องคิดฆ่าตัวตายชีวิตหรือว่าทุกข์จน ชีวิตมันไม่น่าอยู่ มันอยู่ที่เราว่าเรา แสวงหา อันเป็นปัญญา อริยทรัพย์หรือเป็นเพียงปัญญาทุนทรัพย์ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะแบ่งชีวิตที่มันถูกต้อง ตรงเนี้ยสำคัญ อย่างวันนี้ทุกคนก็มากัน เรามาเพื่อสร้างกุศล ก็ใช้หัวใจนี่แหละสัมผัสดูว่ามันเบาไหม เมื่อคืนพอ สวดจบปุ๊บอาตมาก็บอกโยมว่าลองนั่ง ดูจิตสักแป๊บหนึ่งสัก1 วิ 2 วิ 3 วิก็ได้เราสัมผัสได้ อาตมาเองก็ สัมผัสได้อยู่แล้วเมื่อคืน ถึงบอกให้โยมได้กำหนดดู จิตมันเบาสบาย นะส่วนร่างกายมันก็อ่อนเพลียไปตามวัยตามสังขาร ตามอายุ แต่ว่าเราได้ใช้ชีวิตเมื่อวานนี้คุ้มแล้ว คุ้มจริงๆเกิดมาชาติหนึ่ง เราได้บำเพ็ญบารมีเนี่ย สุดยอดแล้ว จากนี้ไปเราจะไม่ไปสู่ทางที่เป็นอบายภูมิ อาตมาก็ไม่ไปแล้ว มีใครจะไปไหม อย่าไปโยมทางนั้นมันกันดาร มันลำบาก คนอวดเก่งเท่านั้นเองที่ ไม่จริงหรอกมันใช้ความโลภโกรธหลงความโมโหโกธา มารมันทำให้จิตนั้นน่ะ มืด แต่พอระลึกได้มานั่งขอโทษขอขมาอยู่ทุกวันเนี่ย ทุกวันนี้ทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้นเลย อาตมา ไม่ต้องการแล้ว ชดใช้เข้าไป แล้วเราไม่สร้างบาปอีกแล้วพอละ มันสิ้นสุดสำหรับจิตตรงนี้แล้ว นี่อาตมาพูดจริงนะ จิตอาตมาไม่น้อมไปในอกุศลเลย ไม่มีช่องให้มีด้วย เพราะเรามีสติเจริญ อบรมจิตอยู่ต่อเนื่อง อย่างเงี้ยตลอดไป ตื่นนอนก่อนนอน แล้วก็เจริญสติตลอดกำหนดรู้อยู่ ถึงบอกอยู่ไปอยู่มาก็จิตเป็นผู้ตื่น เป็นผู้รู้ขึ้นมาแต่เราตื่นต้องตื่นก่อนนะ จิตเราตื่นจากความหลับไหล ในความเป็นมนุษย์ ที่เรายังไม่เข้าใจที่เราหลงไป ถ้ามากเกินไปเนี่ย มารมันก็หลอกเรา ให้เราใช้เผลอแป๊บเดียว40 50 60ต่อให้เรามีสมบัติแล้วยังไงจิตมันไม่มีกุศลนะ นั่นคือขาดทุน เป็นการขาดทุนย่อยยับเลย ดูเหมือนว่าเราอยู่ทางโลกเรากำไรเยอะนะ แต่จริงๆโยมเชื่อไหมอาตมาเคยกำหนดเห็น หลายคน ที่กินดีอยู่ดีหัวเราะเสียงดัง แต่พอกำหนดดู คนนี้อยู่อีกไม่กี่ปีแล้วไปสู่นรกเนี่ยมันน่าหัวเราะตรงไหน มันน่าดีใจตรงไหนอาตมาบอกโอ้เขาไม่รู้ ถ้าเขารู้นะ เขาไม่มานั่งเสียเวลาแจะแต้ให้อยู่นะ ไม่เลย เริ่มสร้างบารมีละ บำเพ็ญทานศีลภาวนาในช่วงเวลาท้ายๆของชีวิตเนี่ย มันต้องมีที่พึ่ง โยมจะไปจิตแห้งๆเหี่ยวๆแล้งๆไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอนเป็นเนี่ย เราก็เหมือนเทพเซียนได้ คนไม่รู้คนเข้าใจว่าตายแล้วต้องเป็นเทพเซียนอย่างเดียวถ้าคนบำเพ็ญเขาจะรู้ก่อนเลย และอายุทิพย์นี้นานมากนะ นาน เพราะได้จากการบำเพ็ญที่เขาเรียกเป็นตบะ ผู้มีตบะสูงเขาเรียกภูมิธรรมสูง ท่านบอก ใครกว่าจะรู้ความจริงนะ มันเหมือนเราทิ้งชีวิตไปเกือบ ทั้งชีวิต เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งแล้ว จิตมัน พอมันรู้มันนิ่งแล้วนะมันเริ่มนิ่งสงบลง ไอ้ที่ไปนั่งทะเลาะกันด่ากันแย่งกันชิงกันเนี่ย ไร้สาระ ไม่เอาเลยจิตนั้นไม่เอาเลย ไม่เอาเลยมีแต่ท่านจะสละออกสละออกสละออก ทำแล้วใจมันบานสบาย นะฉะนั้นวันนี้เรามาจุดนี้แล้วก็ เรารู้แล้วนี่ว่าทางเราจะเดินต่อจากนี้ไป ชีวิตในโลกมนุษย์เราก็ใช้กันตามสมมุติแต่เราอย่าประมาท มีทานศีลภาวนา ให้กับจิตนี้ เพราะวันที่เราเดินทางเนี่ย เงินสมบัตินี้เอาไปใช้ไม่ได้ ไม่ได้นะโลกมนุษย์สมมุติใช้อยู่ตรงนี้พอข้ามภพ ก็ไม่ใช้ เงินทองมนุษย์เขาเรียกว่าใบไม้แห้ง เนี่ย เขาเรียกใบไม้แห้ง โยมไปกำหนดดูว่าใช้ไหมเงินที่พวกเราใช้ เขาเรียกใบไม้แห้ง เขาไม่ได้บูชาตรงนี้นะเหล่าเทพเหล่าเซียนทั้งหลาย หรือพระอริยะเนี่ย เขาวัดกันที่บุญกุศลและคุณธรรม คนที่จะเป็นใหญ่อย่าง องค์อินทร์ หรือพระอินทร์ ต้องบำเพ็ญวัตบทเจ็ดจนสมบูรณ์เต็มที่ กตัญญูก็มาเป็นอันดับต้นๆเลย การเสียสละสร้างถนนหนทางทำให้สถานที่เป็นลมนียสถานให้คนได้พัก ได้มาภาวนาบำเพ็ญปฏิบัติ สุดยอดเลย ไม่ใช่อยู่ๆ เราจะไปนั่งตรงนั้นได้ไม่ได้นะคนก็มีบารมีสูงกว่าเนี่ยไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ แม้คนอยู่โลกมนุษย์ถ้าบำเพ็ญบารมีสูงสูงจนเทียบ พระอินทร์เมื่อไหร่พระอินทร์นั่งอยู่ข้างบนอาจร้อนเลยนะ เรื่องมีมาแล้ว พระพุทธองค์เราเนี่ยบำเพ็ญไปจนถึงบารมีเนี่ย สูงขึ้นไปถึงระดับนั้นแล้วนะ พระอินทร์นี้นั่งไม่ติดร้อนต้องเอาแว่นส่องลงมาดูอะไรมันเกิดอะไรกับเราขึ้น อาสนะของเราทำไมมันกระด้างขึ้น ปรากฏว่า มีผู้บำเพ็ญบารมีโพธิสัตว์อยู่ องค์อินลงมาเลยนะ ถามว่าท่านมีความประสงค์อะไรในการสร้างบารมี ที่แท้บำเพ็ญ ปรารถนาพุทธภูมิ ไม่ใช่เป็นใหญ่ในเทพ รอดไป บารมีมันเทียมขึ้นมาเรื่อยๆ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  พอถึงจุดหนึ่ง โยมยายคนมีบารมีสูงกว่ามานั่งกราบคนที่ต่ำกว่าอายุสั้นคนนี้ ฐานะไม่มั่นคงแล้ว โยมสังเกตไหมเวลามีการแข่งกัน เขาจึงใช้ว่าแข่งบุญแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แต่แข่งบุญวาสนา ไม่ทันกันนะ เวลาพอมีการแข่งกันนะ อยู่ที่วาสนาเอาอย่างเช่นเวลาเขามีการแข่งขันนะ คนนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะสุดๆแล้วนะ แต่พอคนนี้มาปั๊บ โอ้โห ดันมาปีที่เราแข่งด้วยนะถ้ามาปีก่อนเราชนะอันดับหนึ่ง หรือใช้ปีหนึ่งเราก็อันดับหนึ่งโอ้โหมาปีเดียวกันเสียบ แต่บอกมีเธอ มีฉันทำไมต้องมีเธออีก สู้เขาไม่ได้ มันเป็นเรื่องบารมีคนส่งเสริมเขา มากกว่า ปัญญาก็จะมากกว่าหรือบารมี มันเป็นเหตุที่ทำให้คนคนนี้อยู่เหนือเรา เดี๋ยวจะน้อยใจก็ไม่มีความหมายนะมันเป็นเรื่องของบารมี บารมีนะ บางคนเกิดมาไม่มีบารมีเลย พูดกับลูกมันยังไม่ฟังเลยอย่าบอกว่าให้คนอื่นก็ฟัง ลูก ยกน้ำให้แม่ยกเองเนี่ย นี่ขนาดเลี้ยงมันมานะเนี่ย ลูก ถูบ้านหน่อยแม่ก็ถูดิ โอ้ นี่ลูกนะเนี่ย หมดเลยหมดเลย เราไม่ได้สร้างเรื่องกตัญญูบุญบารมีตรงนี้เราไม่ได้รับด้วย บางคนด่าพ่อด่าแม่พูดจาไม่ดีเราวางไว้นา ระวังไว้เดี๋ยวจะปากเบี้ยวเดี๋ยวจะลิ้นไก่สั้น แล้วก็ คำพูดเนี่ยพูดแล้ว ไม่เป็นที่รักของคนมันแปลก โยมสังเกตบางคน คำพูดไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย พูดอะไรก็ไม่ฟังก็ไม่สน ก็ไม่เชื่อด้วย แต่บางคนพูดคำเดียวโอ้โห เขารับคำสั่งไปทำเต็มที่เลยนะ ฉะนั้น โยมอยากให้วาจาศักดิ์สิทธิ์ไหม เริ่มจากการปฏิบัติตัวเอง ถ้าเราทำได้นะทุกอย่างจะศักดิ์สิทธิ์หยิบก้อนดินมาดินก็ศักดิ์สิทธิ์ เอาโยมดูรูปสมเด็จวัดระฆังตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะก็มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์ได้อะไรนะ ชานหมากรุ่นนะ40-50 ล้านนะ ฟังแล้วจะสลบ ตื่นขึ้นมาสลบใหม่อีก3 รอบ รอบเดียวไม่พอ แค่เนี้ย40-50 ล้านโอ้โหซื้อบ้านได้หลังเบ้อเร่อเลยนะ ทำไมอ่ะ เห็นไหม มันศักดิ์สิทธิ์แล้วไง มีคุณค่าขึ้นมา ใครมีไหมใครมีก็มาถวายอาตมา อาตมาจะไม่ขาย อ้าวก็สมควรเวลานะ ในโอกาสปีใหม่ ขอให้ญาติโยมสาธุชน ผู้ใฝ่ในทานศีลภาวนาทั้งหลาย ให้ผ่านพ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ เสนียดจันไรทั้งหลาย ก็ให้ผ่านพ้นไป และขอให้ได้รับสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆสิ่งงดงามเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติและธนสารสมบัติ โดยทั่วถึงทุกท่านทุกคนเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำอาทิตย์ กรวดน้ำในจิตเราเนี่ยนะ อธิษฐานให้ บิดามารดาที่มีชีวิตอยู่และจากเราไป ให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทาง บรรพบุรุษของเราด้วย นะเทพที่รักษาเรา แล้วก็ตั้งความปรารถนาสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเรา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุ สังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวันชันตุสัมภโร โค วินาสตุมันเตภวัตวันตราย สุขีทีคายุโกภวสัพเพียน วิวันชันตุสัมภโร โค วินาสตุมัน วันตรายโย สุขีทีคายุโกภวสัพเพียน วิวันชันตุสัมภโร โค วินาสตุมันภวันวันตรายโยสุขีทีคาย ธนสี ริสนิจังวุธาปจายิโน จ ตารโอธรรมาวะ ทันติอายุวันโนสุขัง พลังโส อันทลันโท สุกิโต วิรุณ พุทธศาสเนงอโรโคสุขิโต โหหิสห เพหิยาติปิสะ อัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธสา อโรคาสุขิตาโหหิสหัสะเพหิยาติปิเตงอัฏฐลัทธาน วิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิต โหหิอาสาเพหิยาติภิภวตุสัมภมังคลังรัง วัตตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพ พลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาโสทีภวัน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ก็